ต่อไปนี้ก็เป็น เวลา การทำสมาธิ การสวดมนต์ สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราก็สวดมนต์ด้วยความมีสติ ยังความปลื้มใจอิ่มใจ เกิดขึ้นกับจิตใจของเรา เมื่อเราแผ่เมตตาจิต ความดีที่เราได้ทำนี้ให้กับ ตัวเราเอง ให้กับคนที่เรารักหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใจแล้วก็อิ่มใจคือเมตตาต่อกัน ให้อภัยต่อกัน ไม่มีเวรไม่มีภัย ก็สวดสรรเสริญ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกว่ารัตนะใดในโลกนี้ จะเสมอด้วยโพธรัตนะธรรมรัตนะสังรัตนะไม่มี เมื่อเรานี้มีจิตน้อมไปหาธรรมะ จิตเราน้อมไปหาธรรมะ ต้องเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา ให้มีธรรมะ เพราะธรรมะเป็นของเลิศ ของประเสริฐ เราจะไปน้อมของประเสริฐมาใส่เรานั้นไม่ได้เราต้องน้อมใจเราไป ให้เห็นธรรมะ เป็นการฝึกซึ่งสมาธินี่ เรื่องสติธรรมปัญญาธรรมเนี่ย ก็อยู่ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เป็นทางที่จะ เข้าใจในธรรมะได้ เป็นการเวลา ที่สำคัญ ของชีวิต ของคนเรานี่ เมื่อเราไม่ประมาทพิจารณาอยู่ถึง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ นี่คือพระสงฆ์ท่านจะพิจารณา ถึงวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เป็นการที่ มีสติในการ เตือนตัวเอง ไม่ให้ประมาท เพราะการเวลานั้นมัน เปลี่ยนแปลงมันล่วงไปตลอดเวลา ถ้าเรารู้จักคุณค่า ของเวลา บริหารเวลาให้ถูกต้อง เช่นเวลานี้ก็เป็นเวลาที่เรา สวดมนต์ นะทำวัดเย็น นั่งสมาธิฟังธรรม แล้วก็จัดเวลาของเราไว้ ว่าทำแล้วก็ทำจริงๆ ถ้าเป็นพระก็ทำวัดเช้า บิณฑบาต ช่วยเหลืองานกิจของสงฆ์ เตรียมที่จะฉันอาหาร การฉันอาหารการล้างบาตร เราจัดเวลา ศึกษาพระธรรมเวลานี้ ทำกรรมฐานเวลานี้ ทำด้วยความมีสติ เราไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ มีจุดมุ่งหมาย เป้าหมาย ที่จะฝึกจิต ให้เป็นสมาธิ เป็นสำคัญ อันนี้เป็นพระกรรมฐานก็ต้องทำกรรมฐานจริงๆ ขัดเกลากิเลสของเราจริงๆ งั้นการเรียนรู้อริยสัจสี่ มันก็ไม่ยากหรอก หลวงพ่อชาบอกถ้าเรารู้เรื่องการฉันอาหารเราก็รู้จักการปฏิบัติ เช่นเรามีความอยาก จะฉันอยากจะทานอาหารที่อร่อย เนี่ย มันก็เป็นตัณหาละ เราลองดูก็ได้ ถ้าเราตักอาหาร นะเราพอเราไปตักอาหารเอง เราก็จะเลือกสิ่งที่เราชอบใจ เราก็เห็นว่าก็ธรรมดา นะเราก็ฉันปกติ ถ้าเรามานั่งสมาธิ เรามาดูจิตของเราเดี๋ยวมันจะ กวัดแกว่งไปในเรื่องของอาหารไหม คิดถึงอาหารสิ่งไหนบ้างในบาตรของเรา เราลองนั่งสมาธิดูสักก่อน5 นาที เนี่ย จิตมันก็จะส่งออกไปแล้วเพราะมันชอบอาหารอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตักอาหารมารับอาหารมาแล้วเราชอบใจ อันนี้ก็เรียกว่า ถ้าพูดถึงส่วนละเอียดก็กรอบ เป็นตัณหาเป็นความอยาก เป็นความอยาก เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องให้พิจารณาซะก่อนปฏิสังขโย ว่าเราฉันเพื่ออะไร นะไม่ใช่ความสนุกสนานไม่ได้ประดับตกแต่ง นี่ต้องการให้มี กำลังมากเกินไปสำหรับมีกำลังที่จะทำความเพียร เพื่อระงับความหิวแล้วไม่ทำ โรคใหม่ให้เกิดขึ้น พิจารณา ปฏิสังขโย เมื่อเราฉันแล้วมีเวทนา เวทนาก็ตัณหาขึ้นแล้วก็เพลิดเพลิน ความอยากมีอยากเป็น อยากจะฉันแบบนี้อีกอยากจะได้แบบนี้อีกมันก็เป็น ตัณหาแล้ว หรือเมื่อเราได้สิ่งที่ไม่ชอบใจ ก็เป็นวิภวะตัณหาเกิดขึ้น ยันเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยก็ง่ายๆก็เรื่องการฉันนี่ก็ได้ มันมีทั้งสามอย่าง ให้เราเห็นง่ายๆไม่ต้องมาก นี่ถ้าเอาส่วนที่ละเอียดขึ้นไป ส่วนหยาบลงมาคือการฉันถึงแม้ว่าเราจะชอบใจก็ตามอ่ะเราจะฉันให้หมด ในบาตรของเรานี่ตักให้พอดีพอดี ถ้าเราตักแล้วความรู้สึกว่ามันจะไม่พอมันจะพอดี แต่เราบอกพอมันอาจจะเหลือ เพราะฉะนั้นก็ลองฝึกดูฉันให้หมดฉันให้พอดี ฉันในภาชนะเดียวในบาตรก็จะได้ ฝึกจิตได้ไง จิตมันจะไม่คิดส่งไปที่ไหน ในบาตรในฝาบาตรมันจะส่งสายไปนะไม่สงบอ่ะ อย่างเราฉันอยู่ในบาตรอย่างเดียวมันก็จะ จิตจะสำรวมเมื่อเราฉันก็มองแต่ในบาตร พอเราฉันมันเพลินมันก็คิดไปเรื่องอื่นแล้ว มันได้ดังใจปรารถนาแล้วมันก็คิดปรุงแต่ง แล้วก็ฝึกจิตอีกอ่ะพุทโธกำกับไปอีก นี่คือ การเรียนรู้เรื่องของตัณหา สมาธิความตั้งใจมั่นนี่สำคัญเนี่ย ถ้าจิตเราตั้งใจมั่นได้ดีมีสมาธิ เราจะทำอะไรเราจะฉันจิตก็จะไม่วุ่นวาย เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ ลดอาหารอะไรดีๆอย่างนั้นเราก็จะต้องการฝึกจิตสมาธิ เป็นการที่เราทำสมาธิในช่วงกลางคืน ตอนเย็น แล้วตอนไปบิณฑบาตกำหนดสติสมาธิดีๆเนี่ยมันจะช่วยให้เรา จิตมีกำลัง จะต่อสู้กับ อารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาสู่ใจ อารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาสู่ใจนี่ ถ้าใจไม่มีสติ กำลังพอเนี่ยสมาธิไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิด นะ ใจก็จะว้าวุ่นวิ่งไปกับอารมณ์นั่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญ ที่จะฝึกจิต ของเราเราต้องจัดสรรจัดเวลา บริหารเวลาให้เป็น ไม่เป็นคนจับจด เป็นคนเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่น มีจุดหมาย ที่จะ ดำเนินชีวิตของเรา ถ้าเป็นพระก็ดำเนินแบบพระ เป็นฆราวาสก็เดินแบบ ตามครอง ของธรรมะ ครองของธรรม นี่เราก็ฝึก ทั้งประโยชน์ตัวเองประโยชน์ผู้อื่นด้วยทำไปพร้อมๆกัน เมื่อเราทำอย่างนี้ แม้ว่าเราจะฝึกสัก3 เดือน เราทำให้เต็มที่นะก็ นับว่าดีมาก ท่านพระชาเคยพูด เอาละระยะเวลา3 เดือน 4 เดือนนี่นะ ปฏิบัติให้เต็มที่เต็มกำลังนี่ก็มีอานิสงส์มากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็มา คิดพิจารณาถึงวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราตั้งใจ แน่วแน่ไหม ถึงจะเป็นฆราวาสก็มีจุดหมาย ที่จะฝึกจิต ของเราให้แน่วแน่มีสติสมาธิ เกิดขึ้นให้ได้ นั่นจึงต้องมีการตั้งใจกันในพรรษาว่าเราจะทำวัดเย็นทุกๆวัน เราจะฝึกสมาธิทุกๆวัน เราจะพยายามสวดมนต์ สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่ความแน่วแน่ ถ้าเป็นพระบางทีก็ทดสอบกันในพระปาฏิโมกข์ จิตคนนี้องค์นี้จะแน่วแน่ไหมปาฏิโมกข์นี่ยากนะ แต่ตั้งใจสวดตั้งใจท่องก็ทำได้เลย อย่างนี้ก็เป็น จุดหมายอันหนึ่งมุ่งหมายอันหนึ่ง เป็นการวัดกำลังใจความขยันหมั่นเพียร อย่างพระวัดป่าเนี่ยยังสวดปาฏิโมกข์กันได้ ส่วนใหญ่ อยากฝึกผ่านการท่องการจำความเพียร เอาจริงเอาจัง การปฏิบัติที่จะให้เราให้ ในความสงบแล้วก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละ เราไม่นั่นเลยไป เราไม่หลงไปในการพูดกันมากเกินไป หรือว่าเสียเวลาไปกับสิ่งอื่น นอกจากการปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิ อย่างนั้นจนทำแล้วจึงบอกว่าเกิดความสามัคคีเนี่ย ของศีลสมาธิปัญญา ความสามัคคีสิ่งข้างนอก การทำการงานก็อาศัยความสามัคคีซึ่งกันและกัน ถึงจะสำเร็จเพราะ ปัญหาที่มันใหญ่ๆนั้นถ้าอาศัยความสามัคคี มันก็จะแก้ไขกันได้ เราจะยกของหนักๆคนเดียวไม่ไหว เกินกำลังแต่อาศัยความสามัคคี ของคนหลายๆคนก็ช่วยกันได้ สิ่งที่หนักก็กลายเป็นเบาไป อยู่ที่ใจ สิ่งที่สำคัญเนี่ย เราจะชนะ กิเลสเราจะเปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกเนี่ย ต้องอาศัยความสามัคคี ของศีลสมาธิปัญญาเหมือนกัน ของมรรค มีองค์แปดต้องสามัคคีกัน แต่ปัญญามากเกินไปมันก็ฟุ้งซ่าน สมาธิมันดำดิ่งเกินไปมันก็ ไปติดอยู่สมาธิไม่ได้เกิดปัญญา ใช่ไหม ต้องถึงพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลก็คือสำรวมกายวาจา แต่ว่าใจมันยังไม่นิ่งอารมณ์ยังเข้าไปในจิตใจได้อยู่ ความรู้สึกความโกรธความโลภความหลงมันเกิดขึ้นได้อะนะศีลอย่างเดียวยังเอาชนะข้างในใจไม่ได้ก็ต้องมาฝึก จิตให้มีสติตั้งมั่นสมาธิ ที่แนบแน่นนะ จึงเกิด กำลังใจมีปิติเกิดขึ้น มีความสุขเกิดขึ้นจากสมาธิ ก็ข่มกิเลสเอาไว้ได้ ในระดับหนึ่งแล้ว อันนี้จิตที่สงบนี่แหละ เป็นพื้นเป็นฐานที่เราจะได้ค้นคว้าพิจารณา หาอุบายวิธีพิจารณากายเป็นธาตุ แยกเป็นธาตุ ธาตุสี่ดินกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็เป็นความว่างนะ เพียงวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมว่าตาเราเห็นรูป ก็เป็นเรื่องตัวเราของเราหูได้ยินเสียง ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นตัวเราของเรา จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสอะไรก็เป็นตัวเราของเรา กายถูกต้องความเย็นความร้อนอ่อนแข็งก็ตัวเราของเรา นะ หรือความรู้สึกนึกคิดที่เป็นธรรมอารมณ์เกิดขึ้นมา ก็ยังเป็นตัวเราของเรา การพิจารณาก็คือการทำความเข้าใจ ให้เกิดปัญญาให้จิตเรารู้ ว่ามันไม่ใช่ตัวเราของเรามันไม่มี นะตัวเขาก็ไม่มีมันเป็นก้อนธาตุ กองธาตุ กองดินกองน้ำกองไฟกองลม แยกอย่างละเอียดแล้วมันก็ไม่มีอะไรอีกเป็นความว่างอีกแล้ว บางทีนักค้นคิดเขาก็จะพิจารณาว่าร่างกายคนเรามันก็จะเหมือนกับ ฝุ่นเล็กๆอยู่ในระบบของสุริยะจักรวาล ทั้งหมดนี่แหละ จักรวาลที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย ร่างกายธาตุสี่นี่มันก็เหมือนเป็นฝุ่นเล็กๆเท่านั้นเองที่จิตมาเกาะติดอยู่ ไม่ได้มีความ ใหญ่โตมโหฬารอะไรอะ แต่ความหลงนั้นมันก็เห็นเป็นใหญ่โตมากที่สุดอะ เข้ามาเป็นตัวเราของเรามันก็มากที่สุดอะแต่แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นธรรมชาติเขาก็ ต้องพังทลายไปกลับไปสู่ธาตุเดิม ย้อนกลับมาเราอยู่ในท้องก่อนอยู่ในท้องก็ไม่มีเราเลยเนี่ย60 ปี70 ปีที่แล้วหรือเรามีอายุเท่าไหร่ก็ย้อนกลับไปยังไม่มีเรานะ เกิดขึ้นในโลก ต้องมีไม่นานนี่ แล้วเมื่อก่อนไม่มีอ่ะ อยู่เราอยู่ที่ไหนล่ะ ก็เพิ่งมีมา ค่อยๆเจริญเติบโตมาก็อาศัยธาตุสี่ทั้งนั้นน่ะ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมเสริมก็ไปอยู่เรื่อยๆแหละ ถึงเรียกเจริญเติบโตมาแล้วในสุดก็พังทลายไป เพราะมันเป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยง เป็นธรรมชาติอย่างนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาว่าสิ่งที่เรารู้เราเข้าใจเราได้ยินความเป็นตัวตนมาตลอดวันนั้นมันไม่มีเรานะ ไม่มีของของเรานะ ความยินดีความยินร้ายมันก็ไม่ใช่เราของเรานะ พอเรายึดถือต่างหากมันจึงมีสิ่งนี้ เราก็พิจารณา นี่จิตก็จะเข้าใจ ก็จะเปลี่ยนความเห็นผิดมาเป็นความเห็นที่ถูกต้อง เรียกว่าปัญญาเกิด เป็นสมาธินี้จะพัฒนาสู่ปัญญา นะให้เรา ตั้งใจฝึกกันทุกๆวัน เวลาอย่างนี้แหละเป็นเวลาที่มีค่า เรารู้จักเรามีสติปัญญาที่ฉลาด ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าจากประโยชน์ นี่ประโยชน์สูงสุดนะ การปฏิบัติกรรมฐานภาวนาเนี่ย วันนี้ก็ นี่ว่า อธิบายธรรมะมาก็ พอสมควร ที่เราจะ นำไปพิจารณาหรือว่า ปฏิบัติ